เดี๋ยวเราไปดูว่าที่โอซาก้ามันจะเวอร์ขนาดไหน
เวอร์
นี่แบบบาร์โฮสเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับชายยืนรอแล้วเขาเรียกเราไปเข้าหาร้านผู้หญิงอะเขาไม่รู้หรอว่าเราเป็นกระเทยแล้วเราออกสาวขนาดเนี้ยชื่อแกรนด์แสลมนะนี่มันอยู่ปากซอยนี้เป็นร้านแบบว่าตัวแม่ที่ต้องมาที่เนี่ย บาร์นี้มันเลิศแค่ไหนพี่สาว
เนี่ยเห็นไหมล่ะเลิศไม่เลิศอ่ะเขาไม่เห็นตอบอ่ะ
ถอดเสื้อใส่เลย เลิศเลิศเลิศที่โอซาก้าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันน่าจะมีประมาณ 5 ถึง 6 ถึง 7 ซาวน่าในโอซาก้าเลยที่แรกเนี่ยชื่อว่าสปีดโอซาก้าครับมันจะเป็นซาวน่าที่เขาบอกว่าเป็นวัยรุ่นหุ่น lean ๆแต่ว่าทางเดินก็คือลงไปที่ชั้นใต้ดิน บังเอิญเดินเข้ามาในซอยที่ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับแต่คิดว่าเดี๋ยวจะลองเปิดประตูไปสักร้าน
แล้ว
เป็นบาร์เกย์หมดเลยตรงเนี้ย
ใช่เป็นบาร์เกมหมดเลยแล้วเหมือนแบบ
มึงมันเป็นแบบซาวน่าที่เล็กที่สุดที่เคยไปมาแล้วอะมันมีขนาดแค่แบบกล่องสี่เหลี่ยมอะมึงเล็กมากตอนนี้มาถึงที่โอซาก้าแล้วนะคะ
Welcome to Osaka ค่ะ ใช่ไม่ need not service
ใช่ อ่ะ not service ตอนนี้เรานั่งชินคันเซ็นมาที่โอซาก้านะตอนแรกอ่ะทริปญี่ปุ่นเราอ่ะตั้งใจมาโอซาก้าด้วยซ้ำขอบคุณพี่เป็นด้ามากที่พาหนูมาคือหนูไม่เคยมาเลยตอนแรกหนูเข้าใจว่าโอซาก้าเป็นบ้านนอกใช่ไหมไม่บ้านนอกเลยเหรอ
2 ชั่วโมงไม่รู้สึกว่า ใช่ ขอบคุณมากโอ มันไม่ใช่โอซาก้าคือเวอร์เลยเวอร์เวอร์เหมือนโตเกียวเลยไม่แพ้เลยเดี๋ยวคืนนี้สนุกแน่นอน
เวอร์เลยเหรอ วะแล้วคือในกลุ่มหนูกลุ่มเกย์กลุ่มดันเจนกลุ่มซาวน่ากลุ่มผับเกย์อ่ะคือเขาบอกว่าโอซาก้าเขาบอกว่าโอซาก้ามันมีผับเกย์มีซาวน่าเกย์เยอะมากเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าที่เนี่ยมันมีแบบว่าอะไรเกย์ๆเที่ยวบ้างฝากพี่เพด้าพาหนูเที่ยวด้วยนะแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากเข้ากลุ่มเกย์ที่ว่าไปนะครับ
หรอเฮ้ย ใช่ใช่
add ไลน์ตรงนี้ได้เลยนะคะได้
อะไรได้
<laughs> ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่โอซาก้ามันจะเวอร์ขนาดไหน
เวอร์
เวอร์ตอนนี้เราอยู่ที่ใจกลางโอซาก้าแล้วนะคะ
อ่าอูเมดาค่ะอูเมดา
อูเมดะอูเมดะอันนี้คือสถานีอูเมดะนะครับซึ่งย่านเกย์ที่เราจะไปเนี่ยมันคือย่านที่ว่าโดยามะทุกคนโดยามะที่สาวมาโอซาก้าหลายรอบแล้วยังไม่ได้มาย่านนี้เลยใช่ไหม
ใช่ คือ ฮะ แต่ว่าไม่เคยมาผับเกย์จริงส่วนใหญ่จะเป็นแบบไปบาร์รวมผับรวมแถวๆที่
แถวๆนัมบาซึ่งถ้าเกิดใครที่แบบอยากมา
นัมบา
explore ย่านเกย์ในโอซาก้าเนี่ยมันจะต้องมาที่ย่านโดยามะซึ่งโรงแรมเราเนี่ยอยู่โดยามะ
ก็ต้องมาที่ ยามาคือ ก็จองตอนเป็นคนจองอ่ะไม่รู้ว่าย่านเกมอยู่แถวนี้เพราะว่าฮะ
เมื่อเราไปโตเกียวแล้วมีคนมาบอกว่าอ้าวเธอพักโรงแรมอยู่ตรงย่านโดยามะเลยเหรอก็คือเป็นย่านเกย์เลยเหรอ
เออใช่แบบย่านเกมเลยเออแบบเอ้ยเซอร์ไพรส์ใช
ตลกมากซึ่ง่จะบอกว่าเราสองคนไม่เคยมาเลยนะครับแล้วรีวิวคนที่เคยมาบาร์เกย์ในโอซาก้าน้อยมาก
ครั้งแรกเลย น้อยมากแทบไม่มีเลยเหมือนใช่ใช่แต่เขาไม่ได้แบบ
คือคนส่วนใหญ่แค่มาเที่ยวพี่สาวหรือไม่ก็ถ้าเกิดจะไปบาร์เกย์อะไรเงี้ยก็ไปโตเกียวเลย
ไปโตเกียว
แต่ว่าเราน่าจะเป็นคนไทยคนแรก
อาจจะไม่แรกหรอกแต่ว่า
<laughs> แรก
<laughs> แรกๆอ่าฮะ
แรกก็จะไปที่ด้านโดยามะกันเดี๋ยวจะไปเริ่มกันที่ร้านแรกก่อนที่จ๊อบดูมานะบาร์เกย์ที่เนี่ยจะเป็นร้านแบบเล็กๆครับก็คือจะมีประมาณแบบ
เริ่มเลยเนาะ
7-8 ร้านอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง
เล็กๆแบบว่าเข้าได้คนเดียวอ่ะ
เขาได้คนเดียวแล้วก็เต็มเลยแต่ว่าคนโอซาก้าหล่อนนะ
<laughs> แล้วคนวิ่ง
ว้ายเราคนวิ่งแบบ
ว้า
ไปไหนก็วิ่งหรอคะเนี่ยเดี๋ยวให้ดูด้านโดยามะคือคืนมากเลยนะครับวันนี้ประมาณ5 ทุ่มแล้วนะนี่ครับคือด้านปากทางเข้าแถวๆย่านโดยามะนะซึ่งมันก็มีทางร้านข้าวแล้วก็ เป็นแบบว่าผับบาร์อะไรเงี้ยผสมผสมกันเนี่ยดูเกย์ไม่ใช่ดูเกย์ดูผู้ชายจะให้ทุกคนเป็นเกย์ให้ได้เลยเหรอจะบอกก่อนเลยว่าเวลามาบาร์หรือว่ามาเที่ยวผับเกย์อะไรที่ญี่ปุ่นเนี่ยอย่าคาดหวังมาก
อย่าคาดหวังอย่าคาดหวังที่เนี่ยไม่ต้องคาดหวัง
นี่แบบปล่อยใจแล้วก็แบบมานั่งหาเพื่อนหรอ
ปล่อยใจจอยๆแต่เมื่อวานน่ะที่ถ้าใครดูคลิปโตเกียวอ่ะคือสนุกจริงนะคือเราไม่ได้คาดหวังเพราะเรา
สนุกจริง เรื่อยอ่ะ
joy มากนะร้านสะดวก joy
จอยมา อีดอกยันตี 5กูเหนื่อยมากเดินแบบหลับอ่ะเดินกลับบ้านอ่ะ
ไม่อยู่ สารภาพกับจ๊อบก็คือว่าตอนแรกคือแบบถ้าไม่ joy อ่ะบอกกันเลยว่าจะกลับโรงแรมเลยเพราะว่าไม่อยากฝืนมันไม่
ไม่จอยเนาะใช่ไหมถ่ายแล้วมันจอยมาก
joy สักพักโหกลับยันฟ้าสว่าง
อ๋อแล้วในคลิปนี้เราจะพาไปร้านหนึ่งที่เขาแบบว่าเปิดมาแล้วเท่าอายุหนูพี่เพด้า
เอาเหรอ
26 ปี
เอ้าพี่คิดว่าหนู20
ไปบอกผู้ชาย
อ๋อโอ้ยแรงมาก
แล้วเมื่อวานเนี่ยผู้ชายถามว่าอายุเท่าไหร่
โอ้
บอก 20แล้วนั่งถามว่าเกิดปีอะไรนึกไม่ออก
20 22 dead air ช็อตใหม่
ไม่ได้คิดเอาไว้มีแบบบาร์โฮสเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ยก็คือแบบว่าผู้ชายยืนรอเลยส่วนใหญ่จะเป็น feel แบบคาราโอเกะกันเนาะแต่ว่าเวลาเขาเรียกเราไปเข้าหาร้านผู้หญิงอะเขาไม่รู้หรอกว่าเราเป็นกระเทย แล้วเราออกสาวขนาดเนี้ยเมาไปเมามาเดินเลยซอยชื่อแกรนด์แสลมนะนี่มันอยู่ปากซอยนี้จริงๆเปิดใน map Google Map มาได้เลยนะครับเพราะว่าเราก็ไปดูในเว็บต่างชาติแล้วก็ปากซอยแล้วนะครับเข้าไปในซอยเล็กๆอันนี้น่าจะเจอนะน่าจะเจออยู่ในซอยนี้นะพี่เฟนด้าเจอยัง
เจอแล้วนี่ไง
ดูจากอะไร
รู้จักของที่หลงดูแกนสแลม
ชื่อร้านว่า ไป ดูไม่ออกว่าชั้นไหนอ่ะนี่ไงทุกคนร้านธงชาติสีลุงนะ GS
บรรยากาศแม่งแบบบรรยากาศแปลกๆอ่ะเข้ามา
ร้านนี้ปะ เอาเหรอตอนนี้อยู่ในบาร์เกย์ที่โอซาก้าแล้วว่าชื่อร้านว่าแกรนด์แซมนะเป็นร้านแบบว่าตัวแม่ที่ต้องมาที่เนี่ย เป็นแบบว่าค็อกเทลรูปตัวรวยคุยทุกคนบ้าจะจันนะแบบใหม่เนาะ
ไว
แบบใหม่แบบสับ พี่ดาจะดูดโชว์
ดูเลยเหรอ
พี่ดาจะดูดโชว์แกน่าเกลียดปะ
น่าเกลียดเอา
นี่อุตส่าห์ไม่ได้เห็นคุยนะเนี่ย
เออ
คือข้างในร้านเนี่ยมันก็จะเป็น feel แบบว่าร้องคาราโอเกะกันแล้วก็มีโต๊ะหน้าบาร์ แล้วก็คนมานั่ง joy ๆกันแต่ว่าไม่ได้เป็นแบบ speakeasy เท่าไหร่เนาะ
ไม่เป็นแบบว่าคาราโอเกะจอยๆมาใครมามันอะไรเงี้ยแล้วก็
แต่จะเป็นแบบร้องคาราโอเกะกัน มาใครมามัน
สมมติถ้ามีเก้าอี้หน้าบาร์ก็จะคุยกับ
ก็เลยนะมาเป็นบาร์เทนเดอร์ได้
บาร์เทนเดอร์ได้แต่ก็จะมีแม่เราคนหนึ่งที่แบบว่าคอย entertain ตลอด
น่ารักมากเลยชีแม่เราอ่ะนี่ชีแม่เราคนนี้คือชีจะแบบคอยเสิร์ฟลูกค้าแบบเอาอะไรอะไรเงี้ยน่ารักมากเลย ตอนนี้ได้อัปเกร
เวลาเป็นอัปเกรดจาก eco เป็นพรีเมียมเป็น
ดมาแล้วนะ ไป business เป็น front row แล้วตอนนี้เราอยู่ที่หน้าข้างหน้าบาร์แล้วทุกคน
front row เป็น front row ตอนนี้ได้อัปเกรดเป็น front row แล้วเป็นแบบ
หรือว่าจะมีพนักงานคนหนึ่งชอบเราในร้านเราก็เลยได้อัปเกรด
ซึ่ง อัปเกรดไปเท่าไหร่ก็คือได้อัปเกรดแบบว่า premium food ด้วย
ได้ขนมด้วย
นี่ค่ะ
มี snack ด้วยก็เลยชอบกินก็แบบว่าชอบอะไรให้มาหมดเลย
คุณนาร้องเพลงอยู่
เลิศอยู่นะเป็นแบบ feel แบบร้องเพลง แต่ว่าเราเสียงผู้หญิง ผู้หญิงสุดๆไปเลยตอนนี้ได้ย้ายมานั่งหน้าบาร์แล้วนะครับของเล่นเยอะมากเลยมีแบบว่า น่ารักอ่ะ เขาเปลี่ยนแก้วเหรอ
แก้วพี่สาว
อ่ะพี่สาวแก้วมันใหญ่ไปแก้วมันใหญ่ไป อ๋อเลิศเลิศเลิศ เลิศเลิศเลิศ หน้าบาร์นี่มันเลิศแค่ไหนพี่สาว
เนี่ยเห็นไหมล่ะเลิศไม่เลิศอ่ะเขาเห็นน้องจ๊อบอ่ะ
ถอดเสื้อใส่เลย เขาถอดเสื้อใส่เลยเหรอ
ถอดเสื้อใส่เลยถอดเลยถอดเลย
แกหนูก็ถอดเสื้อใส่หน้าหนูเลย คาวาอิ คาวาอิ บาร์เกย์ไต้หวันเป็นงี้เลย
รอ รอกล้องก่อน
ให้ความรัก move ก่อน ขออนุญาต move ก่อนเพราะเดี๋ยววันนี้มีไป10 ล้านพี่สาวอธิบายร้านนี้ให้ฟังหน่อยร้านนี้เป็นยังไง
ร้านเนี้ยเนี่ยก็จะเป็นแบบเหมือนบาร์นั่งชิลเหมือนเป็นร้านเหมือนร้านเปิดเนาะใครจะมาร้องคาราโอเกะก็ร้องได้เหมือนชิลๆแบบก็
นั่งแบบปล่อยใจ
ปล่อยใจให้แบบว่า
วันที่บอกไว้ตอนต้นคลิป
เมาใช่ make friend แบบว่า
แต่คนข้างในก็แบบ
สามารถคุยกับคนข้างๆได้เลย
ใช่ใช่นั่งคุยได้เลยนะ
อยากคุยกับใครคุยได้เลยไม่ต้องแบบไอ้นี่เลยคุยเลย
friendly ไม่ต้องกัก feel เดี๋ยวเราไปร้านต่อไปกันเพราะเมื่อกี้เนี่ยถามเจ้าของร้านแล้วบอกว่ามีร้านไหนที่เต้นเต้นเลยบอกว่าชื่อร้านว่า Explosion อยู่ตรงแถวๆนี้นะครับเดินไม่ไกลเดี๋ยวเราไปดูกัน
ใช่อยากเต้นเต้นเพราะว่าแบบนิวจีนลอยเนาะ เอ็กซ์ป เออ แถวนี้แหละค่ะ ไปกันเลย
ลืมเลยว่าเจ้าของร้านถามว่าเราเป็นแฟนกันเหรอ
เมื่อกี้ใช่ นี่ก็บอกว่าไม่เป็นแฟนบอกว่าเป็นไม่เป็น
ไม่ได้เป็นแฟนแล้วเป็นเกย์ไหม
brother ก็เออ real เลยเอา
เออ real brother
real ไปเลย แล้วก็นางถามว่า are you gay ปะ
แล้วเขาถามว่า เออ are you gay
are you gay
ว่า which one are gay แบบคนไหนเป็นเกย์นี่ก็เลยบอกว่า
Are you gay อ๋อ no
I am not gay
I'm not gay
ถึงแล้วนะครับ ย่านนี้ก็คือจะเป็นร้านที่เรียกว่า Explosion ทุกคนเห็นป้ายสีดำเลยใช่ปะนี่เดี๋ยวเราเดินไปเลย แต่คือจากรูปที่ดูมาเป็นบาร์แบบยุค 40 นะ
แล้วเราอ่ะ
1940 ด้วย ที่แบบว่าผู้ชายมีบาร์เกย์อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนมีอีเวนต์อะไรสักอย่างอยู่เขาเหมือนพูด
มีอีเวนต์หรอ มีอีเวนต์หรือเปล่าเนี่ย ลงเข้ามาข้างล่างเหมือนซาวน่าเลยอะ
ハロウィンパーティー、こっちはね、レズビアンの方でも入れます。そういうハロウィンパーティーで。OK、OK だそうでございます。
เลิศเลิศเลิศ นี่คนนี้ก็น่ารักนะเนี่ยพี่คุณแม่แม่ก็น่ารักอ่ะเออ เลิศเลิศ เฮ้ย เราไปไหนก็มีแต่ K-pop night
จริง เว้ยเอาไอเอาจริงเราน่าจะบังเอิญนะอันเนี้ย
แต่ เคป๊อปมัน joy นะ
จอยมา
หมายถึงว่าอะไร ที่เนี่ยเหรอ เหมือนนั่ง time machine เข้าไปในร้านอะ
ใช่
คือมันย้อนยุคมากเลยข้างในร้านไวมันเหมือนย้อนยุคจริงๆนะด้วยความที่ไฟแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยวัยรุ่นก็มี
แบบประมาณ แล้วก็มีแต่คนแหลกกู วัยรุ่นมีวัยรุ่นแต่ว่าแบบ
10มี1 10 มี 1 10มี 1มีจริง
10 มี 1 อันเนี้ยคือเรื่องจริง คือแบบถ้าเกิดว่าตอนที่เรามาถ้าเรามาดูทันโชว์ก็น่าจะ joy นะ
เออใช่แต่เรามาไม่ทัน
เรามา เรามาไม่เคยทันอะไรเลยชอบมาก I love
มาพอดีเลยโชว์ปิด
จบจ่าย
ค่าเท่าไหร่นะพี่เต๋าร้านเมื่อกี้
ค่าเข้า2,500
2,500 เยนก็ได้1 drink ถ้าเกิด 3,000 เยนก็ได้ 2 drink เราจะไปอีกร้านอื่นกันครับแถวๆนี้น่าจะมีประมาณ
ใช่หนึ่ง drink 3,200 drink
2-3 ร้านแต่ว่าโรงแรมจากตรงเนี้ยไปโรงแรมเราอะ
เนี่ยเดิน 4 นาที
โรงแรมเราชื่อว่าอะไรนะ Ibis Budget
ไอบี อย่าเพิ่งบาดเจ็บไอบี Hotel
อ๋อเรา Ibis Hotel เราบังเอิญเดินเข้ามาในซอยที่ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับแต่คิดว่าเดี๋ยวจะลองเปิดประตูไปสักร้านหนึ่งนี่เหมือนแบบเปิดประตูมิติ
เราจะเอาบาร์เอ็นหรือว่าจะเอา
อ่ะเราเการ้านเกย์ดีกว่าร้านเกาดูเหมือนร้านเกย์หน่อยเราเหมือนก็เธอมา explore โลกสุดๆอ่ะเปิดไปสักหนึ่งร้าน
อ๋อมีคนหล่อนะ
อ๋อ อ๋อ
พูดแล้ว
เป็นบาร์เกย์หมดเลยตรงเนี้ย
ใช่เป็นบาร์เกมหมดเลยแล้วเหมือนแบบเป็นเหมือนคาราโอเกะแล้วก็แบบเหมือนมานั่ง girl talk มานั่ง talk มานั่งอะไรกันถ้าใครไม่มีเพื่อนอ่ะก็นั่ง
ไปนั่งทอง มานั่งร้านนี้ได้แล้วร้านข้างในอ่ะเขาเป็นร้านเป็นแบบคนมันก็มานั่งจออันนี้น่าจะเป็น
talk ได้เลย เออ
speakeasy bar ของจริงขนาดพนักงานเมื่อกี้เองน่ารักมากเลยแค่เมื่อกี้เขาน่าจะพูดว่าごめんなさいแล้วหนูก็เลยบอกว่าขอเดินเดินรอบก่อนเขาบอกโอเคไม่เป็นไรแล้วก็ส่งจุ่มให้เลยโอซาก้าจอยหนึ่งคนอ่ะจอยมีร้านหนึ่งที่เขาติด
ใช่ จอยเลย สวย
map ในแผนที่เกย์นะครับมันชื่อร้านว่า JS มาอยู่ชั้นใต้ดินของตึกนี้ทุกคนเดี๋ยวเดินเข้าไปดูกันคือตึกเนี้ยเป็นตึกร้านเหล้าหมดเลยนี่เดี๋ยวเราจะไปร้าน JS ร้านนี้เมื่อกี้ชั้นที่เราไปนะครับเราไปร้านเกากับร้านบาร์เนี่ยก็เป็นบาร์เกมเหมือนกันเราจะไปร้าน JS โอซาก้ากันอ้าวเหมือนไปไหนอะ
ลงได้เลยเหรอ
ลงไปได้เลยเราจะไปผับเกย์กันมึงทุกคนงงมากไม่มีใครเคยมาเลยที่นี่ แบบว่าเป็นตึกร้านเหล้าอะเลิศมากทรัฟเฟิลบาร์ทุกสักพี่ถามมันเหมือนประตูมิติจริงๆอะนี่อันนี้ JS ก็เป็นร้านดังเหมือนกันเดี๋ยวเราเข้าไปดูได้เลยอ๋อ
นั่ง girl นั่ง talk แหละเป็นบาร์นั่ง
แต่ว่าเป็น
talk แต่ว่าคน
แต่ คือโล่งไปหน่อย
โลง คุกรูนิดนึงนะ
คนกุ๊กกูไปหน่อยร้านนี้คนกุ๊กกูไปหน่อยร้านแบบเหนือนั่งบาร์สวยนะ
แบบ ร้านสวยร้านสวย
แต่ว่าคนเงียบไปหน่อยเปิดดูได้หมดเลยเหรอเนี่ย
เราลองกินอะไร เปิดเลยเลยได้เลย อ๋อนี่ก็เป็นบาร์เหมือนกัน
อ๋อ
เห็นไหมล่ะ
วิ่ง พี่สาวแต่พอมันเป็นประตูปิดอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าข้างในมันมีคนเยอะไหมอ่ะ
อืม ใช่เราต้องไปลุ้นนั่งเอาจริงบ้างเหมือนเขาตั้งใจมานั่งคุยเออ
เหมือนตั้งใจมานั่งคุยกับเพื่อนปะ แต่คือเราจะไม่รู้เลยจริงๆว่าแบบร้านนั้นมันมีคนเยอะไหมแล้วแต่ดวงก็แต่บุญแต่คำแล้วเราก็เดินออกมาตึงถึงไอ้ถนนเส้นเนี้ยที่มันเหมือนแบบเป็นตึกๆใช่ปะ
แต่มันไม่คือคืนเหมือนที่โตเกียวเลยเนาะ
มันไม่คือคืนเนาะไม่คือคืนเนาะแต่ว่า
อันนี้ขนาดวันเสาร์แล้วนะ
<laughs> นี่มันเป็นเวลา peak time สุดแล้วนะ
ว่ามันมีอะไรวะ อ๋อหรือว่าช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลไหว้พระจันทร์ปะ
เกี่ยวปะไปเรื่อยก็เลยพูดไปเรื่อยสุดๆเดี๋ยวจะไปอีกร้านหนึ่งพี่สาวอันนี้คือร้านที่หนูบอกว่ามันเปิดมาทั้งหมด 26 ปีอะร้านที่อยู่ที่ชั้น6นะครับชื่อร้าน History
ไม่เกี่ยว โอ้ เออรู้หล่อเลย
นี่เลยเสื้อดำหล่อเลยน่ากินเลยแล้วก็ไปที่ร้านนู้นนะครับนี่คือรายชื่อร้านทั้งหมดชั้น6พี่สาว
ชั้นหกเนาะ
แบบใหม่ขึ้นลิฟต์ไปผับสุดๆ
รีบไปเลย
เป็นตึกผับอ่ะ
น่าจะเป็นบาร์วะ
พี่สาวว่า feel เหมือนกับร้านเมื่อกี้ไหม
feel เหมือนกันร้านเมื่อกี้เลย
เขาบอกว่าเจ้าของร้านเนี้ยเป็นแบบว่าคนไต้หวันกับคนญี่ปุ่นเปิดด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยอาจจะ
หรือว่าเราจะลองสุ่มสักหนึ่งไหม อ่า
nice อาจจะ nice
แสดงว่าภาษาราชการเนี่ยก็จะเป็นภาษา
ภาษาจีน
จีน
ชั้น6แล้วเนาะ
ชั้นหกแล้ว
เหมือนม่านรูดเลยอ่ะมึงคือถ้าเกิดมันไม่เหมือนร้านเหล้าเลยนี่ไง Historic มีธงสีรุ้งด้วยคนน่าจะน้อย
ไม่น่า เงียบมากมีแต่คนแหลกกูแล้วก็มามีคนประมาณ4-5 คนแล้วก็แบบแก่แบบแก่จริงๆประมาณแบบอีกเราประมาณอีก10 ปี20 ปีในอนาคตเราก็ต้องมานั่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ซึ่งเราตอนนี้เรายังวัยรุ่นอยู่เราไปที่อื่นกันดีกว่า
เดี๋ยว เดี๋ยว แต่เดี๋ยวอีก20 ปีเรามาใหม่
20 ปีเรามาใหม่แล้วเรานั่งอะไรอย่างงี้แน่นอน
โอเคทุกคน ผับในโอซาก้าบาร์ในโอซาก้าละกันก็จะประมาณนี้ร้านที่เพลงดังที่สุดก็คือร้านเมื่อกี้
ใช่ประมาณ
Explosion ถามจริงๆคนในร้านเมื่อกี้แก่จริงปะ
Explorer แก่จริงอันนี้เรื่องจริง
แล้วมีกี่คนมีกี่คนหนูไม่เข้า
มีสี่คนเหงาถ้าเกิดไปอ่ะไปโซนเมื่อกี้ดีกว่าไปโซนร้านกูไม่เออร้านกูเออใช่
Explosion เนาะอ๋อไอโซนตึกเมื่อกี้อ๋อคือถ้าเกิดคนที่อยากได้เพื่อนนั่งคุยเป็นคนญี่ปุ่นน่ะ
ใช่ ควรเข้าไปเลยถ้าใครมาคนเดียวมาสองคนอ่ะ
เออ แบบ make friend ได้เลยแต่
make friend ไปเลย แต่ว่าน่าจะเสียไม่ต่ำกว่าประมาณ5,000 6,000 เยนอ่ะใช่
แต่ก็จะได้เพื่อนแหละถ้าอยากได้เพื่อนก็มาเนาะแต่เดี๋ยว
เพื่อนหรือเปล่า เรา ปวดหัวเพื่อน
แต่เด็กเอ็นที่ญี่ปุ่นก็จะน่ารักน่ารักอะแบบว่าสไตล์แบบคิโมจิอะไรนะไม่ใช่คิโมจิคาวาอิคาวาอิแบบเนี้ย
น่ารัก แอบแอบคาวาอี้คาวาอี้ เนี่ยเห็นไหมล่ะ
ฮัลโหลคาวาอิ
คาวาอี้เฮ้ยเห็นไหมล่ะ
คาวาอิ คาวาอิเด
เนี่ยเขาต้องหลอกเราไปไหนเนี่ยแหละ
คาวาอิ
อย่างเงี้ยคือเขาหลอกเราไปไหน
คิเรเนะ
ขี้เหร่ที่
คิเรเนะ
คือเดี๋ยวนะ ขี้เหร่เนี่ยไม่ได้ภาษาญี่ปุ่นนะขี้เหร่ภาษาไทย
คิเรเนะเนี่ยน่ารักจริง คิเร ไม่น่ารักจริงๆเมื่อกี้
เมื่อกี้ชายแท้
มีผู้ชายแซสองคนเดินเข้ามาถามเราอันนี้ตอนนี้คือนั่งอยู่ข้างหน้าผับนะครับ
โอ้เขา ใช่
มานั่งอ่อมหมากันอยู่แล้วพี่ชายแท้สองคนเดินเข้ามาถามว่าข้างในอ่ะมีผู้หญิงไหมเราก็เลยบอกว่าไม่มีแต่ว่าตรงนี้มีผู้หญิง
ก็บอกไม่มีผู้หญิงแต่ว่าเนี่ย ผู้หญิง <laughs> แล้วผู้ชายตกใจเลย
แล้วผู้ชายตกใจผู้ชายงงแล้วเขาก็ถามหนูว่าเนี่ยฉันน่ะชอบ girl หรือเปล่าก็เลยบอกว่าไม่ชอบ girl I like gay แล้วก็เลยบอกว่าเนี่ยเธอสองคนอ่ะเป็นแบบสเปคฉันเลยแล้วนางก็ขำแล้วก็บอกนางว่า2
ไม่ชอบ ชอบเกย์ เออ
ต่อ 1 ได้ไหมแล้วนางก็บอกว่า2
ต่อหนึ่งใช่
ต่อ 2 ได้หรือเปล่าก็บอกไม่ได
สองสอง ไม่ได้ก็2
้
ต่อ 1
2 ต่อ 1เท่านั้นแล้วผู้ชายก็งงเข้าไปใหญ่อีก
เออ
แกล้งผู้ชายญี่ปุ่นแม่งตลกที่ผ่านแกล้งถามคนนั้นเนาะ
แล้วจะไปถามผู้ชายว่า where are you from แล้วหน้าก็ญี่ปุ่นใช่ไหมล่ะหน้าก็ญี่ปุ่นเขาก็ญี่ปุ่นก็เออ Japan
อะไร กูกล้าจะไปถามนะก็ดอกก็คนเจแปนมาถามคนต่างชาติว่าที่นี่สนุกไหมกูก็งงแล้วนางอ่ะเป็นคนโอซาก้าด้วยซ้ำ
เออแต่
นี่ดอก
นางคงเดินมั่วๆแล้วแบบถามเออจะแบบ
มาเจอผับเนี้ยนะผับนี้สนุกที่สุดแล้วค่ะในซอยเนี้ยสนุกที่สุดแล้วแต่แค่นี้อย่าหามาโอซาก้า
โอ้ย หามาโอซาก้า เรื่องจริง
ก็มานั่งปล่อยใจ on app ที่โอซาก้าได้ไหมพี่สาว
อยู่ซอยสนุกแล้ว ต้องได้ได้ได้
แต่หนูว่าซาวน่าที่โอซาก้าเลิศมากพี่คนบอกว่าเลิศคลิปซาวน่าเดี๋ยวจะมีคลิปรีวิวซาวน่าด้วย
มันจะใช่เพราะเดี๋ยวจะมีรีวิวซาวน่าเนาะต้องติดตามได้เลย
จะเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปถ้าเกิดสมมติว่าใครที่อยากมาผับนะก็ปล่อยใจ
จอยจอยอย่าคาดหวัง
อย่าคาดหวังอันนี้พูดจริงถ้าเกิดสมมติใครชอบคลิปนี้นะครับยังไงฝาก
ก็ฝากติดตามปิดแล้วเหรอ
ปิดเลยนี่
ปิดเลยเหรอ
คลิปผับเนี่ยมันทำได้แค่นี้จริงๆหนูก็อยากทำต่อแต่มันทำได้แค่นี้จริงๆ
เออ หรอสงสารน่ะ ใช่ใช่อ๋อ
พี่สาวฝากช่องหน่อย
เป็นด้านลีนะคะ FRIEND
ฝากช่องแฟนด้าลีด้วยนะครับฝากกดไลค์ช่อง Saran ด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามให้หน่อยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดแชร์ให้หน่อยนะครับ
แชร์ได้เลยนะคะ
มันจำเป็นต่อชีวิตหนูจริงๆมันจำเป็นต่อชีวิตหนูจริงๆ
ใช่ใช่ นี่หนูจริงๆหนูขอร้องนะคะขอร้องนะคะ
ขอร้องนะครับขอร้องนะครับขอร้องนะครับありがとうございました。
ลูกเล่นเยอะมากจริง ไฮมาแล้วเห็นไหมล่ะ
ตอน นี้เราวางไปที่เมืองเกียวโตนะครับ
โม ใช่เกียวโตแล้วเหรอทำไมไวจัง
มาไวมา
เมื่อกี้อยู่ไหนแล้วนะ
อยู่โตเกียวอยู่เลยแต่ตอนนี้โอซาก้าแล้วมาวาร์ปเกียวโตแล้วหูผู้ชายหล่อมากเลยนักเรียนอะ
อ๋อ อ่ะ นายใช่เพราะมันใกล้กันเพราะมันแค่สลับกันเห็นไหมล่ะ
นักเรียนตรงนี้หล่อมากเลยแล้วมองแบบเหมือนจะกินเราเลยอะ
ยองมองแบบไม่ใช่มองว่าไอ้กระเทยสองคนนี้ <laughs> เสียงดัง
แต่ก็ ทำไมแต่งชุดกิโมโนผู้ชายแต่ออกสาวบ้างความฝันของน้องศรัณย์นะครับก็คือไปแบบทุกเมืองไปทุกประเทศแล้วใส่ชุดประจำประเทศพี่สาวอันนี้ถือว่า
เอาสาว ก็คือ ใช่
complete ในการมาญี่ปุ่นของหนูแล้วนะ
complete แล้วเนาะ complete look เนาะ
ไผ่แต่ว่า vlog กลางวันไม่ค่อยมีนะ
คือเราได้ดิวแบบคนข้างหน้าไว้แล้วเราจะหามุมแล้วก็เราจะบอกพิกัดของมุมนะถ้าใครอยากรู้ให้เข้ากลุ่มอะไร
กลุ่มหลังเราเล่นไม่มีแต่อันนี้ไม่เข้ามาหรอกยกเว้นอันนี้มีทุกเรื่อง ซาวน่าในโอซาก้ามาเถอะได้หมดอะ พอประตูรถไฟเสียงลงอะเขารู้หมดเลยว่าเราแบบ
อือฮึ ไปเอ็นกระเทยแล้วเรากินเลย
เรากรี๊ดเลยว้ายถ้าพี่เวนด้าง่วงเดี๋ยวกลับไปถึงโรงแรมพี่เวนด้านอนพักก่อนได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวหนูจะแบบไปถ่ายคลิปเก็บซาวน่าอะไรเงี้ย
ให้พี่สาวเป็นเพื่อนไหม
ทำไมอะ
พี่สาวก็อยากโดนเย็ดพี่สาวก็อยากโดนเย็ด
หนูนึกว่าพี่เวนด้าจะเหนื่อย
อยากโดนเย็ด
เพราะปกติเวลามาเที่ยวต่างประเทศอะ4 โมง 5 โมง 6 โมงอะนอน
ทุกคนต้องนอนวันนั้นเราจะไปผับที่โซลกันใช่ไหมคือน้องจ๊อบมาถึงตอนเช้าแล้วก็ไม่ได้นอนเมื่อคืนกลางวัน 10 โมงชีก็ออกไปถ่ายรูปพระราชวังเชียงบกกรุงแล้วแบบแบตหมดแล้วนี่ก็จะทำงานทั้งวัน
ก็บอกว่าเดี๋ยวไปกินบิงซูไปกินข้าวโอเค
ใช่ไปกินข้าวก่อนแล้วพอกินข้าวเสร็จปุ๊บกระเทยก็แบบอุ้ยจะได้กลับบ้านแล้วดีใจมากจะได้กลับบ้านแล้วจ๊อบเดี๋ยวพี่จะพากลับบ้านกลับชินชนกลับบ้านเราสักพักพี่เขาชวนไปกินบิงซูกันไหม
ไปกินบิงซูกันอีนี่บอกว่าเอาเวลาที่กินบิงซูไปนอน
กระเทยนี่บอกว่าพี่กินบิงซูไปนอน
เพราะมันต้องนอนจริงๆแต่วันนี้พี่เซราน่าจะพักนะเดี๋ยวหนูไปเก็บซาวน่าฮัลโหลครับอันนี้เป็นการ
มัน
test เสียงนะครับได้ยินชัดไหมคือจ๊อบอยู่ที่โอซาก้านะแล้วที่กำลังจะมาซาวน่าที่แรกซาวน่าที่โอซาก้าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันน่าจะมีประมาณ 5-6-7 ซาวน่าในโอซาก้าเลยอันนี้เป็นเหตุผลที่อยากให้มาโอซาก้านะเพราะตอนแรกโอซาก้าไม่ได้อยู่ในหัวเลยว่าทำไมต้องมาโอซาก้าแต่พอลองดูในรีวิวที่แบบกลุ่มซาวน่าจ๊อบอะกลุ่มผับเกย์อะไรเงี้ยแล้วคือคนก็บอกว่าที่โอซาก้ามีซาวน่าเยอะมากแล้วพอแบบคนพูดอย่างนั้นจ๊อบพี่บอกในกลุ่มเลยบอกว่าไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้เดี๋ยวเจอกันในโอซาก้าสุดท้ายแล้วคือก็รีบจองตั๋วโอซาก้าเลยเพราะว่าตั้งใจมาเก็บซาวน่าที่นี่คือคนน่ะจะมาโอซาก้าแล้วก็มาเที่ยวโอซาก้ามาเที่ยวเกียวโตแต่ไม่เคยเห็นใครทำรีวิวซาวน่าเลยเว้ยซึ่งมันรีวิวน้อยมากถึงแม้ว่าจะเป็นแบบภาษาอังกฤษหรือว่าจะเป็นโอ้โหภาษาไทยนี่คือแบบยิ่งน้อยไปใหญ่เลยซึ่งมีแต่คนที่เคยมาถึงจะรู้ใช่ป่ะเราก็เลยโอเคเราจะไปกันทั้งหมด3ที่3ที่ซาวน่าที่เป็นซาวน่าแบบตัวแม่เลยนะซึ่ง3ที่ซาวน่าเนี่ยมันจะอยู่ไม่ไกลจากสถานีโอซาก้าอุเมดะโอซาก้าอุเมดะมันจะเป็นเหมือนกับไทเป Main Station เหมือนอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเป็นแบบว่าที่เปลี่ยนสายของรถไฟฟ้าหลายๆสายรวมกันซึ่งอุเมดะตรงเนี้ยก็จะอยู่ใกล้กับย่านเกย์ซึ่งย่านเกย์เนี่ยชื่อว่าโดยามะถ้าเกิดใครจะพักโรงแรมเนี่ยสามารถไปพักด้านโดยามะได้นะครับซาวน่าที่เราจะไปที่แรกเนี่ยชื่อว่าสปีดโอซาก้าครับมันจะเป็นซาวน่าที่เขาบอกว่าเป็นวัยรุ่นหุ่น lean ๆแต่ว่ามันจะมีแบบผมยาวด้วยนะวัยรุ่นก็จะมาซาวน่าที่เนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันเดี๋ยวเราไปเริ่มกันสปีดโอซาก้าเราอยู่ไม่ไกลแล้วครับเราอยู่ใกล้ตรงนี้ละค่าเข้าเนี่ยจะไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราลองเตรียมเงินแบงค์ใหญ่ๆเหมือนที่เคยแนะนำไปนะครับก่อนจะไปเนี่ยฝากคลิปซาวน่าที่โตเกียวไว้ด้วยนะครับจ๊อบรวมซาวน่าที่โตเกียวไว้ให้แล้วที่นี่คือคลิปเนี้ยบอกเลยว่าถ้าเกิดใครที่อยากจะมาโตเกียวโอซาก้าสามารถดู2คลิปนี้ได้เลยมีทั้งผับทั้งซาวน่าก็รวมของกินนะครับตั้งใจทำมาก ทางเดินก็คือลงไปที่ชั้นใต้ดินแบบนี้นะครับทุกคน เสร็จแล้วนะครับที่แรกทุกคนตอนนี้เราอยู่ข้างหน้าซาวน่าที่เป็นหนึ่งในที่ที่ดังที่สุดในโอซาก้านะครับ ใครเดินมาก็หาป้ายนี้เลยนะ Speed แล้วก็ KO Shop มันจะอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> ทุกคนที่นี่นะครับเริ่มตรงไหนก่อนดี คือพอเข้าไปเนี่ยพนักงานเขาก็จะเก็บเงินน่าจะคนละ 1,800 เยนครับก็ตกประมาณ 400 กว่าบาทเกือบ 500อ่ะเขาก็จะมีแบบว่าใบที่เป็น instruction แบบละเอียดมากเลยนะสำหรับคนที่เป็นชาวต่างชาติรู้สึกว่าเขาค่อนข้างยินดีต้อนรับชาวต่างชาติมากๆซึ่งเขาก็จะมีแบบว่าแบบฟอร์มให้เราเซ็นชื่อใช่ไหมแล้วก็มีให้เราดูว่าล็อกเกอร์ของเราเบอร์อะไรก็คือมาที่เนี่ยไม่ยากทุกคนไม่ลำบากค่อนข้างเขียนละเอียดเขาเขียนหมดเลยนะบอกว่าให้เราเอารองเท้าไปเก็บแล้วก็กลับมาบอกเคาน์เตอร์ว่าเก็บแล้วนะเอากุญแจมาให้อะไรเงี้ยแต่พนักงานพูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะแต่ว่ามีใบ instruction เขียนละเอียดซึ่งข้างในอ่ะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากคือจะมีแต่เด็กวันนี้คือมีแต่เด็กมีแต่เด็กจริงๆเด็กแบบไม่เกิน23อ่ะไม่เกิน23จริงๆซึ่งคนที่เนี่ยวันที่ตอนนี้ที่วันที่จ๊อบมานะเป็นวันอาทิตย์ตอนประมาณ 1 ทุ่มครึ่งมีประมาณ 20 คนข้างใน ซึ่งห้องที่เล่นกันเลยก็ถือว่าเยอะกว่าที่อื่นเยอะกว่าที่โตเกียวแล้วก็เด็กทุกคนเนี่ยจะเป็นเด็กแบบหุ่น lean มากแบบ lean แบบ lean ผอมไปเลยอ่ะเหมือนเจสปาร์คพูดง่ายๆ Speed โอซาก้าเนี่ยคือเจสปาร์คของโตเกียวเลยผอมแบบผอมไปเลย lean แล้วก็ไม่ได้มีกล้ามเลยแต่คิดว่าคนที่เนี่ยน่าจะเป็น target ของเขาเองซึ่งเด็กที่เนี่ยก็จะเป็นแบบวัยรุ่นมหาลัยเลยอ่ะแล้วทุกคนอ่ะคืออะไรรู้ป่ะใส่กางเกงที่เป็นกางเกงในแบบญี่ปุ่นที่เป็นแบบลายแบบสีสันฉูดฉาดอ่ะซึ่งอันเนี้ยจ๊อบอยากได้มากเลยเดี๋ยวจะไปหาซื้อเพราะว่าอยากได้กางเกงลายแบบนี้มากกางเกงในที่ดูๆแล้วเป็นคนญี่ปุ่นอ่ะแต่ว่าทุกคนที่เนี่ยค่อนข้างจะเป็นแบบว่าเดินเดินเดินไม่ได้เล่นไม่ได้สะกิดง่ายกันขนาดนั้นอ่ะจ๊อบก็เลยแบบเจอวัยรุ่นคนหนึ่งใช่ปะก็เลยถามว่าแบบเขาอายุอะไรเขาบอกว่าอายุ21จ๊อบก็เลยบอกว่าอ๋อฉัน22เองแล้วชิก็ถามปีกลับมากูคิดปีไม่ทันเลยก็เลยบอกว่าแล้วก็นั่งนับในใจ20 2023แล้ว22คือปี2001อ๋อ I'm 2001แล้วคือเป็นแบบเด็กมหาลัยเลยของตกใหญ่มากเลยถ้าเกิดใครอยากจะมาพิสูจน์ว่าคนผอมแล้วใหญ่มีจริงไหมให้มาที่สปีดโอซาก้ามึงมันมีอยู่จริงคนผอมๆแล้วแบบเลยคุยอะไรอยู่แล้วแบบแหลงขุงแหลงขุงอ่ะมันเลิศมากก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับที่แรกในสปีดโอซาก้าเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปที่หนึ่งนะครับชื่อว่าอาจิโตะซึ่งอาจิโตะเนี่ยอยู่ใกล้โรงแรมจ็อบมากแบบอยู่ใกล้แบบเดินไป3นาทีถึงอ่ะอาจิโตะเนี่ยก็เป็นอีกที่หนึ่งที่แบบว่าดังมากๆเลยเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเดินไปอีกสักพักหนึ่งก็น่าจะถึงครับไม่ไกลอันนี้จ๊อบเพิ่งออกมาจากสปีดตอนนี้เราใกล้จะถึงอาจิโตะแล้วนะครับเมื่อกี้ไปเปลี่ยนชุดมาเพราะว่าเดี๋ยวเสร็จจากอาจิโตะจะไปเที่ยวเลยบอกแล้วว่าแบบมันต้องทำเวลาเรื่องเที่ยวแบบลาซูล่านู่จริงๆคือคนที่เที่ยวเสร็จหรือว่าก่อนเที่ยวเนี่ยมาที่เนี่ยได้ถ้าจะมาตอนคือวันศุกร์วันเสาร์เนี่ยอาจจะคนเยอะนะซอยเล็กๆเลยเนี่ยทุกคนทางไปอ่ะมันแบบทางไม่แบบน่ากลัวถ้าเกิดดูแบบไม่รู้ว่าก็ต้องเปิดในอาจิโตะมาข้างทางก็เป็นร้านแบบบาร์นะครับนี่น่าจะเป็นบาร์หมี่หรือเปล่าเนี่ยใช่เป็นบาร์หมี่จริงด้วยนะครับก็สามารถมาแวะดูได้นะอันนี้ชื่อร้านว่า อะไรเอ่ยอ่านไม่ออกเนี่ยทุกคนมันคือทางไปที่อาจิโตะตรงนี้เป็นบาร์หมดเลยอะแต่เมื่อกี้เป็นบาร์เกมี่ใช่ปะถึงแล้วที่อาจิโตะ นะครับ เสร็จแล้วทุกคนคือมันไม่มีป้ายชื่อร้านเลยนะทุกคนไอ้ร้านอาจิโต้เนี่ยคือจะต้องมาที่ข้างๆร้านอันนี้นะ ก็มาที่ร้านนี้เนี่ยนี่คือผู้ชายเพิ่งออกมาจากที่อาจิโต้นะครับก็ต้องมาที่ร้านนี้นะแล้วก็เดินมาที่ร้านนี้ผู้ชายก็คือคนทรงแบบนี้เลยคนอันนี้คือเราออกมาจากที่อาจิโต้แล้วนะครับอาจิโต้เนี่ยให้เลยเป็นแบบว่ามึงมันเป็นแบบซาวน่าที่เล็กที่สุดที่เคยไปมาแล้วอะมันมีขนาดแค่แบบกล่องสี่เหลี่ยมอะมึงเล็กมากคือประตูเมื่อกี้ที่จอเปิดออกมาอันนั้นก็คือเคาน์เตอร์แล้วอะส่วนทางขวาเนี่ยก็เป็นแบบตู้เครื่องซักผ้าใช่ปะแล้วทางซ้ายอะก็คือเป็นบันไดขึ้นไปแล้วก็คือหมดแล้วชั้นหนึ่งห้องอาบน้ำด้วยมีแค่หนึ่งห้องทุกคนต่อคิวเข้ากันแล้วก็มึงคือมันเล็กมากที่อาจิโต้คือแบบพูดจริงๆนะเป็นซาวน่าที่เล็กที่สุดตั้งแต่เคยมาแล้วอะทุกคนแล้วเมื่อกี้เนี่ยอัดอยู่ใช่ปะแล้วมันมีผู้ชายที่เดินออกมาพร้อมกันจากในลาวซูล่านัวก็เลยคุยกันเดี๋ยวเข้าเรื่องต่อก่อนนะครับคือซาวน่าที่อาจิโตะมันมีทั้งหมด4ชั้นครับมีซึ่งคนวันที่มาวันนี้ก็น่าจะมีประมาณแบบ10คนไม่เกินนี่คือถ้าแบบนับรวมคนเข้าออกนะที่จอบเห็นผ่านตาก็ได้ประมาณ15คนแต่ตอนนี้มันแบบก็ค่อนข้างดึกแล้วด้วยไม่รู้ว่าคนมันจะเยอะกว่านี้ไหมเพราะว่าที่อาจิโตะเนี่ยถือว่าเป็นอีกที่หนึ่งอาจิโตะกับสปีดเนี่ยแข่งกันมาเลย2ที่ซึ่งอายุของคนข้างในเนี่ยพูดตรงว่ามันต่างกับที่สปีดมากคือถ้าเกิดใครที่ชอบแบบไหนต้องมาแบบให้ถูกที่เลยเพราะว่าที่อาจิโตะจะแบบ range อายุโตขึ้นมาหน่อยก็จะประมาณแบบ25ถึง30ถึง40คือโตขึ้นมาหน่อยจริงๆส่วนใหญ่จะเป็น Asian ทุกคนมีชาวต่างชาติเยอะมากเลยนะไม่ได้มีแค่คนญี่ปุ่นซึ่งมันต่างกับที่สปีดมากเลยนะที่สปีดอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นแบบคนญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยค่าเข้าที่เนี่ยน่าจะประมาณ 1,500 เยนที่อาจิโตะเนี่ยปิด4 ทุ่มแต่ว่าเมื่อกี้นะที่สปีดจ็อบลืมเล่าให้ฟังว่าตอนที่จ็อบออกมาเขาถามว่าแบบจะกลับเข้าไปอีกรอบหนึ่งไหมแล้วก็จ่ายเพิ่ม500 เยนก็ประมาณ100กว่าบาท150แล้วเราก็จะสามารถเข้าไปอีกได้อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องคำเตือนของคนที่อยากมาซาวน่าที่โอซาก้านะคิดว่าอย่าคาดหวังดีกว่าว่าแบบมันจะเหมือนที่อื่นอะไรเงี้ยเพราะว่าพูดตรงว่าคนที่เราจะเจอในซาวน่าเนี่ยแม่งแบบแล้วแต่ดวงสุดๆเลยอย่างวันนี้จ๊อบมาเจอคนแบบว่าเหลยๆใช่ป่ะแต่บางคนมาก็อาจจะเจอคนดีก็ได้นะซึ่งแบบถ้าเกิดไม่คาดหวังแม่งจะแบบไม่ผิดหวังจริงๆอันนี้ใช้ได้สำหรับการอยากมาเที่ยวซาวน่านะตอนนี้คือกำลังจะถึงซาวน่าอีกอันหนึ่งที่ดังมากๆในโอซาก้านะครับมันอยู่แถวนัมบะหรือว่าโดทนบุรีตลาดถนนคนเดินกุริโกะที่คนชอบไปเดินกันก็ไม่แถวหรอกมันต้องนั่งรถไฟฟ้ามาอีกสถานีหนึ่งแต่ว่าแถวเนี้ยแม่งแบบโคตรวังเวงโคตรเหงาอะเหมือนแบบโคตรเป็นย่านบ้านคนอะชื่อว่า K1 นะครับเจ้าอยู่ข้างหน้าแล้วเดี๋ยวเข้าไปก่อนเดี๋ยวบอกให้ฟังว่าเป็นไงบ้าง จ๊อบเพิ่งออกมาจากK1 Sauna นะครับ อันนี้เป็นซาวน่าที่ 3 ในคลิปแล้ว ซึ่ง K1 Sauna เนี่ยจ๊อบคิดว่ามันแทบจะเป็นแบบซาวน่าที่ดีที่สุดในโอซาก้าแล้วนะ ซึ่งตอนแรกพูดตรงๆเลยนะ คือแบบไปแบบไม่คาดหวังเคย คือแบบทางเข้าแม่งแบบโคตรอยู่ไกลจากรถไฟฟ้า แล้วแบบอยู่แบบไกลเมืองมากอ่ะ คือมันอยู่เลยจากนัมบะไปป้ายนึง แต่ว่าก็ไม่คิดว่ามันจะมีคนนะ แต่คือพอเข้าไปทุกคนเล่าแบบละเอียดเลยนะครับพอเปิดประตูเข้าไปเนี่ยปากทางเนี่ยค่อนข้างจะแบบมืดๆหน่อย ถ้าเกิดไม่ดูรูปเนี่ยคือดูไม่ออกเลยว่ามันชื่อ K1 แล้วพอเราเปิดประตูเข้าไปอ่ะคือเล็กมากทุกคน คือแบบพอสมมติแบบจ๊อบเปิดประตูเข้าไปอีกใช่ป่ะครับ ข้างซ้ายตรงเนี้ยก็คือเป็นเคาน์เตอร์ที่ให้จ่ายเงินแล้วอะแล้วพอเรากำลังจะจ่ายเงินอะไรเงี้ยก็มีคุณลุงคนนึงครับที่เป็นแบบพนักงาน reception ของซาวน่านี้ ซึ่งคุณลุงเนี่ยอายุแบบไม่ต่ำกว่า 60อะคือแหล่กู่แล้ว แล้วคือคุณลุงอะเขาก็ถามนะว่าเราอะเป็นคนประเทศอะไรใช่ไหมแต่คือในช็อกก็แบบกำกำเอามาอือก็ไม่กล้าพูดว่าแบบเป็นคนต่างชาติเดี๋ยวจะกลัวแบบเหมือนซาวน่าครั้งที่แล้วในโตเกียวที่เขาแบบไม่ให้ชาวต่างชาติเข้าอะคือกลัวมากแกก็เปิดประเด็นมาด้วยการพูดภาษาอังกฤษก่อนแบบ where you from อะไรก็เลยบอกว่าเป็นไต้หวันทีนี้พอเราสัมภาษณ์กันเสร็จแล้วคุณลุงก็ถามว่าเออเราอะเป็นแบบสมาชิกยิมหรือเปล่าคือเราเล่นยิมหรือเปล่าที่นี่แปลกมากเขาถามว่าเล่นยิมหรือเปล่าคือไม่ตอนแรกไม่เข้าใจว่าเขาถามทำไมเว้ยแล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดเล่นยิมอ่ะให้โชว์บัตรขึ้นมาหน่อยพอจ๊อบเปิดไปใช่ไหมว่าเล่นยิมอยู่ที่ไต้หวันอะไรเงี้ยเขาโอเคโอเค700 700มึงค่าซาวน่าที่เนี่ย700ซึ่งถือว่าเป็นซาวน่าที่ถูกที่สุดตั้งแต่ไปมาทั้งในโตเกียวแล้วก็ในโอซาก้า700นี่คือไม่ถึง200อ่ะคือแบบถูกมากนะแต่ว่าแบบเล็กมากคือมีไม่ถึงแบบ 30แบบแม่งเล็กจริงๆเว้ยจ๊อบอะก็เห็นคนในนั้นแล้วว่าแบบเขาอะใส่กางเกงในผ้าเตี่ยวกางเกงในผ้าเตี่ยวก็คือที่มันเป็นแบบว่าเหมือนชุดซูโม่อะทุกคนคือมันจะเป็นแบบว่าผ้าเตี่ยวเชือกแบบเนี้ยแล้วก็เป็นแบบผ้าตรงกลางสามเหลี่ยมอะเออเราเข้าใจว่าโอเคก็น่าจะต้องถอดหมดมั้งอะไรคิดว่าเข้าใจไม่ผิดก็เลยถอดหมดแล้วเขาบอก no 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 underwear งงมากเลยทำไมจ๊อบถึงได้ใส่ underwear อันนี้คือหาคำตอบไม่ได้นะแล้วก็กลับมาที่ตรงเคาน์เตอร์แล้วเขาบอกว่าโอเคขึ้นไปชั้น3นะมันจะมีห้องน้ำก็เลยลองเดินขึ้นไปมึงบันไดแบบเล็กมากคือเล็กแบบเล็กแบบเนี้ยบันไดคือกว้างไม่ถึงขนาดอันเนี้ยหนึ่งอันนะแล้วก็เหมือนกับเป็นแบบบันไดหนีไฟเล็กๆอะแล้วพอขึ้นไปชั้น 2 ชั้น 3 ชั้น4อะชั้น2เนี่ยก็จะเป็นโซนห้องมืดซึ่งห้องมืดของเขาเนี่ยเป็นห้องใหญ่รวมแล้วก็จะมีเบาะวางๆนะครับแล้วก็มีผ้าม่านกั้นแค่นั้นซึ่งเป็นแค่ผ้าม่านบางๆกั้นบางๆมันไม่มีห้องรวมมันไม่มีห้องที่ล็อกได้ ซึ่งแบบมันเป็นห้องที่แบบทุกคนจะต้องทำกิจกรรมร่วมกันน่ะเขาบอกว่ามีจีน2คนแล้วพอขึ้นไปอาบน้ำชั้น3เสร็จอะไรเงี้ยห้องน้ำซาวน่าเนี่ยมีห้องเดียวเรียกว่าซาวน่าได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าที่ซาวน่าเนี่ยอีกแล้วคือไม่มีห้องซาวน่าครับพออาบน้ำเสร็จอ่ะก็รีบเดินไปสำรวจชั้น4ใช่ปะชั้น4อ่ะชั้น3นี่มีแค่ห้องอาบน้ำห้องเดียวก็เต็มแล้วอ่ะมึงแล้วพอขึ้นไปชั้น4อ่ะแค่ห้องโล่งๆที่มีเบาะวางเรียงกันแล้วก็มีเปิดหนังโลปูอ่ะแล้วก็แบบหนังโลปูก็แบบเล็กสุดแล้วก็แบบว่าเสียงดังมากคือแบบคือถ้าเกิดไม่มีอารมณ์ไปนอนห้องนั้นแรงคุงแน่นอนเดี๋ยวถ้าเกิดถามว่าที่ซาวน่านี้นะครับคนที่เนี่ยจะเป็นคนอายุประมาณเท่าไหร่นะจ๊อบคิดว่าประมาณ 27-35 นะครับซึ่งคนหุ่นที่เนี่ยจะไม่ได้คนเป็นแบบหุ่น lean เหมือนกับพี่สปีดนะแล้วก็ไม่ได้เป็นแบบว่าคนที่หุ่นแบบล่ามกุ้มล่ามกุ้มเหมือนในอาจิโต้สักเท่าไหร่แต่ว่าที่เนี่ยคือแบบว่าจะเป็นคนที่แบบมีกล้ามแล้วก็แต่ว่าไม่ได้เล่นยิมขนาดนั้นนะคือไม่ยิมเลยแต่ว่าไม่ผอมแล้วก็อายุเนี่ยประมาณแบบ 27-35 ซึ่งก็ไม่ได้แก่เวอร์ขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้ลงพุงขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้ผอมขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้เด็กมากถึงขนาดสปีดอันนี้คือถือว่าเป็นค่อนข้างกลางๆเลยซึ่งคนที่เนี่ยจอบว่านะครึ่งๆเลยตอนที่จอบไปถึงวันนี้ประมาณตอน2 ทุ่มครึ่งก็จะมีคนอยู่ประมาณ 15 คนครับซึ่ง15 คนเนี่ยก็คือแบบจีนครึ่งหนึ่งญี่ปุ่นครึ่งหนึ่งอย่างนี้เลยนะคือชาวต่างชาติที่ไม่ใช่จีนไม่ใช่ญี่ปุ่นไม่มีเลยคือจอบแบบมีแค่เป็นคนไทยคนเดียวแล้วทีเนี้ยจอบก็คือแบบก็นั่นแหละเราก็ถามหาก่อนแล้วใครคนไหนเป็นคนญี่ปุ่นแล้วก็ก็เดินเข้าไปคุยกับเขาอะไรเงี้ยโอเคข้ามตรงนี้ไปนะครับ อันนี้ก็คือแล้วแต่คนชอบแล้วแต่สไตล์นะครับว่าชอบที่ไหนแต่ชอบว่าที่เนี่ยคนแบบค่อนข้างดีเราชอบคนที่นี่มากกว่าเพราะแบบว่ามันแบบครึ่งๆกลางแล้วคนก็ค่อนข้าง nice ทุกคนยังไม่จบจอบลืมเล่าไปว่าตอนที่เราไปถึงอ่ะคุณลุงอ่ะเขาจะให้สมุดเรามาเล่มหนึ่งเว้ยสมุดคือให้เขียนตรงนั้น ซึ่งมันก็จะมีคนเขียนก่อนหน้าจอบแล้วซึ่งเหมือนรหัสลับดาวินชีเลยมึงคือมันจะมีข้อมูลให้กรอกอยู่4ช่องก็คือ อายุส่วนสูงน้ำหนัก แล้วก็เป็นแบบไหน top bottom verse แล้วก็ให้เขียนตรงนั้นเลยเป็นตัวเลขอะตลกมากเราก็เลยเขียนแบบว่าเออ163 แล้วก็น้ำหนัก 54 แล้วก็อายุประมาณอายุ 20 แล้วเขียนว่า bottom 100%อีดอกก็เขียนว่าอย่างนั้นเลยตลกมาก แล้วแบบว่าพอหลังจากแบบซาวน่าเสร็จแล้วใช่ปะเรามาเปลี่ยนชุดแล้วว่าคุณลุงใส่ใจมากเลยนะ คุณลุงเป็นคนแหลกกัวเขาก็ยื่นมือถือมาให้เราแล้วบอกว่าซาวน่าเนี้ยจะมีคนเยอะตอนบ่าย3ถึง2ทุ่มที่เป็นวันธรรมดาเท่านั้นได้โปรดกลับมาอีกครั้งหนึ่งในเวลาดังกล่าว ถ้าเกิดคุณอยากเจอคนเยอะๆเลิศปะมึงเลิศมากเลยนะคือคุณลุงยื่นมือถือมาให้เราเขียนจริงๆชอบคลิปนี้นะครับ Saran in Taiwan ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับถ้าเกิดกดติดตามจริงนะขอบคุณทุกคนมากที่กดติดตามฝากกดติดตามหน่อยนะครับถ้าเกิดใครยังไม่กดฝากกดติดตามตรงนี้หน่อยนะครับขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับว่าชอบโอซาก้าหรือว่าที่โตเกียวมากกว่ากันแล้วก็ชอบซาวน่าแบบไหนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะได้พาไปรีวิวให้ถูกจุดอ๋ออยากอัปเดตเรื่องนึงอ่ะทุกคนจำเรื่องนั้นได้ใช่ปะอีผู้ชายชายแท้ที่เจอกันในซาวไอในม่านรูดอ่ะเขาอะทัก IG มาอีกรอบนึงเว้ยคือเขาตามหาเจอ IG จำได้ไงก็ไม่รู้แล้วเขาก็ทักมาแล้วเขาบอกว่าเออวันนั้นน่ะขอโทษด้วยนะก็เลยถามว่าขอโทษเรื่องอะไรนะก็บอกว่าขอโทษที่นางเป็นชายแท้นะไม่ได้บอกจ๊อบจ๊อบเลยว่าพี่ดอกขอโทษทำไมคือกระเทยเดี๋ยวภูมิใจชิบหายได้ชายแท้นึกออกปะเออแต่นางน่ารักมากเลยนะก็แบบว่าให้เบอร์มาแล้ว keep connection นางบอกว่าเออถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็โทรไปหานางได้